สวัสดีครับ Slash นะครับ เจอกันอีกครั้งกับ Shadowverse Deck Spotlight นะครับ ซึ่งสำหรับ deck ที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็จะเป็นตาม Request นะครับ หลังจากที่ไม่มี Request มาสักพักหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ก็มี Request มาพอดีนะครับ บอกว่าขอ Fairy Elf ได้ไหมครับ ก็น่าจะเป็น Aggro Fairy Elf นะครับ อันนี้เนี่ย ก็ list ที่ผมจะทำเนี่ย เป็น list ที่อ่าเหมือนผมจัดเองนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้อิงตามที่เว็บ meta อื่นๆ จัดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นที่ผมจัดเนี่ยจะเป็น Aggro Elf เต็มตัวเลยนะครับ game plan จะมีอย่างเดียวเลยคือ Aggro เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใส่ Cosmos Fang นะครับ เพราะฉะนั้นว่า game plan ว่าแบบโอ้ย เดี๋ยวเราเรา Cosmos Fang แล้วก็อยู่ loop ยกก็ได้อะไรพวกนี้ก็ไม่มีนะครับ Aggro เท่านั้นนะครับ ซึ่งอ่ะจริงๆมันก็เล่นได้แหละครับ ถ้า High Roll ก็ร้ายอยู่ครับผม แต่ก็แน่นอนว่าถ้ามันหลุดจาก Timing High Roll ไปแล้วเนี่ยใช้คำว่า Timing เนาะดูช่วงนี้ดู Dota เยอะนะครับ ถ้ามันหลุดจาก Timing High Roll ไปแล้วเนี่ย มันก็จะอ่าไม่เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าถ้า High Roll ก็มีพลังที่ค่อนข้างสูงมากนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำ combo High Roll ได้ได้มากขึ้นนะครับ มากกว่าอีก list หนึ่งที่เป็น list meta ที่เล่นๆกันนะครับก็เอาเป็นว่า High Roll ได้ง่ายขึ้น แต่ว่า late game ก็พลังก็สู้ list meta ไม่ได้นะครับ ซึ่งอ่ะการ์ดใหม่ที่เราใส่เราใส่อะไรบ้างการ์ดใหม่ของ Celestial Dragon Blade เนาะก็การ์ดเด็ดของซองนี้เลยนะครับเอ้ยการ์ดเด็ดของคลิปนี้เลยนะครับ ก็คือใบนี้นะครับ Nobilis Saber Lily Queen นะครับ ใบนี้นี่ตอนแรกนึกว่าแบบอุ้ยมันจะไม่เก่งอะไรประมาณนี้เนาะเก่งแล้วครับ ก็ไม่รู้สิเผลอๆเก่งกว่าไอ้ Cosmos Fang อีกนะครับทำอะไรได้ครับ Fanfare เอา Fairy ขึ้นมือสองใบแล้วก็ Fairy ให้บวกหนึ่งบวกศูนย์กับ Fairy ทุกตัวที่อ่ามีพลังโจมตีหนึ่งอยู่ในสนามและในมือเรานะครับ และให้เอฟเฟกต์นี้ด้วยก็คือ last word deal สองใส่หน้าเขานะครับ evo ลบหนึ่งลบหนึ่ง all enemy follower ได้สอง play point คืนนะครับ คือ อ่าถ้ามี Fairy อยู่ในบอร์ดแล้วเราลงไอ้นี่มา buff เนี่ยโอ้โห เพิ่ม damage กระจุยเลยทั้ง damage ที่ Fairy มันจะตีหน้าได้และแฟ อ่า damage จาก Last Word ของ Fairy นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นอ่า turn โวอะไรพวกนี้ เราก็สามารถที่จะ evo แล้วก็เคลียร์บอร์ดเขาได้ แล้วก็ลง Fairy มาอีก สอง ตัวด้วยก็เก่งมากๆเลยนะครับ เก่งทั้งเริ่มก่อนและเริ่มหลังนะครับ ครับผมใบนี้ครับผม แต่อ่าถ้าเริ่มก่อนเนี่ยก็อาจจะ ต้องมีบอร์ดนิดนึงถึงจะเก่งเต็มที่นะครับ อ่าเรามาดูการ์ดใหม่อื่นๆกันดีกว่านะครับอ่าเช่นนี่นะครับ Flying Mistletoe Squirrel นะครับใบนี้นี่เป็นการ์ด อ่า Power Creep นะครับจาก Fairy Whisperer นะครับไล่สองได้สองสองเอา Fairy สอง สองใบขึ้นมือแถมมี Effect Enhance ด้วย Enhance แปด เรียก Deep Wood Wolf สองตัวนะครับ ก็คือนี่นะครับเป็น Storm สาม สาม สองตัวนะครับหก damage ครับผม ถ้าถ้ามีเม็ดโวเหลือก็เป็นเก้า damage นะครับอืม แล้วมีอันนี้ด้วยนะครับ Forest Merchant นะครับเอ๊ะผมมีอันนี้ฟอยล์หรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้ามีฟอยล์ก็อยากจะเปลี่ยนใส่ฟอยล์มากกว่าทำอะไรได้ ได้สองได้หนึ่งสองจั่วการ์ดหนึ่งใบ ถ้า combo การ์ดไปแล้วสองใบก็ buff board บวกหนึ่งบวกศูนย์ all ally follower นะครับ ซึ่งก็ สมมุติ turn สี่เราไม่มี Nobilis แต่เรา มี Fairy สองใบ แล้วก็เล่น combo buff board ได้ หรือ ถ้า เราเล่น Slade นะครับ สามารถที่จะ combo buff board ได้ turn สามเลย นะครับ โดยเล่น Slade ลด cost อันนี้นะครับ แล้วก็ เล่น Fairy หนึ่งตัวแล้วก็เล่นอันนี้นะครับอืม Slade เนี่ยทำให้การ high roll ง่ายขึ้นนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับผม อ่า แล้วยังไงเอ่ย เราใส่ Windswept Lancer ด้วยนะครับ ก็เป็นตัว Storm เสริม damage นะครับ แทมลินนะครับ อ่า late game เนี่ยแทมลินสามารถที่จะช่วยเราปิดได้นะครับ การ์ดนี้เก่งมากนะครับใน ใน deck นี้นะครับ Brilliant Fairy ก็เป็นตัวช่วยปิดเหมือนกันนะครับ Shining Valkyrie เป็นตัวเสริม damage อาจจะไม่ใช่ตัวช่วยปิด แต่ว่าก็เสริม damage ได้เยอะมาก แล้วก็อ่าใบยกทั้งหลายแหล่การ์ดไล่หนึ่งทั้งหลายแหล่นะครับ Phantom Bloom นะครับการ์ดสาย aggro อยู่แล้วอือฮึ ตัว deck ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะโอเค มาเลยลุย อูนิ ฮาเว่นงั้นเหรอ
頭空っぽにして楽しもう。
ฮาเว่นมันเกลื่อนเหลือเกิน อันนี้อะไรอ่ะ
永遠に輝く
ฮิตที่สุดก็ Crystallize นะครับ
平穏の祈り。
ผมอยากเก็บ Nobilis นะ แต่ว่าผมไม่อยากเก็บ Windswept เลย จริงผมก็ไม่ค่อยอยากเก็บอันนี้ด้วย แต่ก็เอาเถอะ อือฮึ ไป
かかってこいな。よろしくね。
<laughs> คริสตัลไลซ์
よろしくお願いします。
มือไม่ค่อยดีนะอ่ะจริง อ่าใช้ได้ละ อือฮึ
見定めた。ねえ、何して遊ぶの？何して遊ぶの？
เขาจะมีสเกลเฟนไหม ถ้าเขามีสเกลเฟนก็อาจจะตัดสินใจผิดที่ไม่เล่นอันนี้ไปด้วย
見定めた。
สเกลเฟนแล้วมั้งเออ อืม
さあ、ご注目。
เล่นนี่ไป
黒き過信で枯れ果てよ。
ไป
おひねりどうぞ。恩衆根深く。
จริงๆ ตาหน้าเล่นสเลด แล้วก็ combo Brilliant Fairy ได้นะ แต่ว่า <laughs> อาจจะไม่รู้ว่าจะทำไปทำไม <laughs> ว่ามันจะได้อะไร มันจะได้เป็น อ่า เอางั้นเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้ย ไม่ชอบเลย ผมจะเล่นนี่
何して遊ぶの？何して遊ぶの？ねえ、何して遊ぶの？
อืม ว่าไง อืม
輝け。
ได้อะไรมา ไม่เอากิลเนลิส <laughs>
緑の光よ。
อืมฮึ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด ขาดหนึ่งว่ะ สกาเฟนยัง Accel ไม่ครบ ที่ไม่พอ อืม
風に乗るツタのように。
นี่ละกัน
ハグしよう。なんか体、えー、えー、えー。
このように。
อืม อ้าว จบ <laughs>
ごめんなさい。
ごめんなさい แหมทำคอมโบไม่ได้ที่เต็ม <laughs> ทำได้แค่นี้ อุ้ย โรโบพับ มาเลย อ๋อ แวมงั้นเหรอ
頭空っぽにして楽しもう。
เริ่มก่อน
伊達や水郷、大いに結構。
อ๋อฮะ น่าจะเก็บโนบิลิส ที่เหลือก็ขอ drop หนึ่งดีๆ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งนั้น ไม่เอาได้ไหม อันนั้นก็พอได้ละมั้ง drop ก็เป็น drop สองไป เอาจริง drop หนึ่งเต็ม deck เลยนะ <laughs> ทำไมไม่ไม่ให้กูหน่อยวะ
妖精もやみつき。よろしくね。楽しい匂いがいっぱいです。
勝手はそこまで。
อืมฮึ อืม
ねえ、何して遊ぶの？
เศษหนึ่งสองลงโนบิลิส เศษหนึ่งหนึ่ง
報いを加えてじゃれ合って。
อุ้ย โอ้
神秘は完売。
อ่าฮะ จัดไป
黒き過信で枯れ果てよ。
ええ
ถ้าจริงเก็บโนบิลิสไว้ ไว้อีโวอาจจะดีกว่าแต่ก็นั่นแหละ
善行を貫けのさ。
เอางั้นเหรอ
キラキラ、くるくる。
知りなんし。さあ、いい断末魔を。
くるくる。踊ろう。
เล่นแทมลินได้นะเอาจริง
い
โว อ่าฮะ เท่าไหร่ละสี่หนึ่งสองสาม อืม อืม
我が身は神秘の重木ならば。
ねえ、何して遊ぶの？ハグしよう。
เล่นนี้ ค่า
なんか体、えー
ค่านี้ไปไม่งั้นเดี๋ยวแม่งฮิว
寂しいな。
恐怖を。
อือฮึอืมเอางั้นเหรอ
楽しい匂いがいっぱいです。
อือฮึ อีโวด้วย
一戦。
อ่าฮะ
愉快のために走ります。
いえ
อืม อ่าสี่ สี่บวกสี่ ชนะป่ะนะ
ねえ、何して遊ぶの？ねえ、何して遊ぶの？
森は風の奏でる盾ごと。
อ๋อ จี จี ว่ะ
見逃さないでね。なんか体がキラキラしてきた。
残念無念。
อ่าพอเท่า
頭空っぽにして楽しもう。
อืมฮึ
お前の性能を見せて。
เริ่มหลังนะครับ ไม่ค่อยจะอยากได้ สองใบนี้เท่าไหร่ อันนี้จริงๆ ก็ได้แต่ว่า ก็ไม่ค่อยชอบอยู่ดี เปลี่ยนหมด Squirrel ชอบกว่าอันนั้นหน่อย
よろしくね。
歯車よ。
อืม เอ เอฟ เว้ย
俺と戦え。
แบบนี้แย่เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าไวมีเดียฮิลได้ แล้วเขาสามารถที่จะสแปมไวมีเดียเยอะๆได้ โอ้ เอาเลยที่รัก อือฮึ ตาหน้า Aqua Fairy Fairy
悲劇の歯車など鉄くずにしてやる。
เทรดไหม หรือตี ว้าว
ねえ、ねえ、何して遊ぶの？何して遊ぶの？
อือฮึ แล้วหมาเหรอ
いったた。
ฮะ
歯車よ。
ฮะ
歯車よ。
ถ้าเขามีหมาเขาควรเล่นหมานะ อ๋อ
管理してあげる。
อืม นั่นไม่อะไร นั่นไม่อะไรละมั้ง
黒き過信で枯れ果てよ。
ไป
ハグしよう。
あだなる種は枯れる末、種にも劣る。
次の戦いへ。
ลงลงไปเลยไหม ผมว่าลงลงไปเลย
何して遊ぶの？何して遊ぶの？
เท่าไหร่ละ สอง เจ็ด ตึ๊ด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 
生まれたね。
โอ้โห เอาเลย
因果に身をよじりなさい。
ไม่ยอมไม่นี่เว้ย เอางั้น เอางั้นเลย สามชื่อ Artifact อืม
言い過ぎた？
อือฮึ
恩衆根深く。
เล่น Shining Mercury
木漏れ日は光、我は羽ばたく。
見逃さないでね。
อือฮึ
森に差すは未来の光。
何して遊ぶの？
させはしない。
えー、えー、いったた。
ไป อือฮึ รีเพลย์ เก้า ตาหน้า แฟรี่ ยก
悲劇の歯車など
แล้วก็แทมลินได้
鉄くずにしてやる。美しくとも悲劇は
ไปมีเดียอีกไหม <laughs> ไม่ใช่เว้ยอ่า ชนะแบบนี้ ปักปัก
そんな。
次の戦いへ。
แต่ตอนนี้คือเราค่อนข้างไฮโลนะ
輝きは
อ๋อ เล่นเล่นอะไรก็ได้อะ เออ
ねえ、何して遊ぶの？ねえ、何して遊ぶの？
เออ เล่น Pace Control ยังได้เลย
私の旋律に羽を揺らして。すごいね。
What innovation <laughs> Aggro Deck ยังไงล่ะลูก
いい感じでしょ？
いい感じでしょอ่าฮะ อุ้ย ฟอเรสไว้
頭空っぽにして楽しもう。
ไหวไหมนะอุ้ยเราเริ่มหลังด้วยว่ะ
僕なりのバトルを見せます。
โบคุ Don't watch an anime called Boku อุ้ยไม่ดีเลยว่ะ ทำไมเปลี่ยน <laughs> ทำไมเปลี่ยนแล้วได้ใบเดิมล่ะ โอ้อีหยัง
よろしくね。
よろしくお願いします。
みんなで
แย่แล้ว นั่นเป็นดอกหนึ่งที่ดีที่สุด
ねえ、何して遊ぶの？
มีนี่ไหม อ๋อฮะ โอ้ แข่งอะไรแข่งได้นะ แข่งบุญแข่งวาสนาไม่ได้จริงๆ
冷たくされたの。
<laughs> ไม่โอเคว่ะ
ねえ、何して遊ぶの？
เอางั้นเหรอ ตรงแฟรี่เมกตัว
ねえ、何して遊ぶの？
ผมเล่นวินสเวปนะ โอ้ นี่ไง ผมว่าแฟนทอมรูมดีนะ
ねえ、何して遊ぶの？
一緒に遊ぼう。おいで。
คราวนี้อ๋อถ้าเขาเนบิลิสเราจบเลยนะ
うざったいんだけど。
อ๋อ ยังดียะฮะฮะ
あれ、私。
ก็ไม่ดีหรอกแต่ว่าดีกว่าเนบิลิสอะ <laughs> top deck เนบิลิสหน่อยเหรอวะ <laughs>
どうも、紅葉してます。
ไม่เกี่ยว กันเนบิลิสไม่ได้ เพราะเนบิลิสเป็นลด stat ไม่ได้ทำ damage โอ้ จบละจั่วนี่สิ
妖精もやみつき。
ハグしよう。
甘さは天然みずみずし
木枯らしですか？
<laughs>
冷たくされたの。
เนบิลิสแง่เลย ถ้าแบบนี้ หรือไอ้นี่ Shining Valkyrie
木漏れ日は光、
Shining Valkyrie
我は羽ばたく。
ไม่น่ารอดแล้วล่ะ
勝負です。
คือ
森に刺すは未来の光。
เริ่มเริ่มหลังก็เสียเปรียบแถมมือเหี้ย <laughs> เขาควรจะเขาควรจะตีหน้าก่อนนะ
神秘は完売。
แต่ก็เอาเถอะ ไม่รอดแล้ว ถ้าจะเล่นก็เล่นแทมลิน ไม่ไม่งั้นยังไงก็เคลียร์ไม่ได้ ต้องเล่นแทมลิน
我が身は神秘の重木ならば。
輝きは
みんなできれいにするの。ねえ、何して遊ぶの？いったと。見逃さないでね。きれいさっぱりバシャバシャなの。いったと。
まだ。すごいね。ありがとうございます。
ไม่ไหว
掘りなしてる。
มือ มือเหี้ยเกิน อืม
ねえ、何して遊ぶの？いったと。
อืม
ねえ、何して遊ぶの？ねえ、何して遊ぶの？
負けません。
ยังไม่แพ้แต่ก็ค่ะ
あのさ、森から出ていけ。
เกือบแล้วล่ะ ทำอะไรไม่ได้ไป
やるね。
แข่งอะไรแข่งได้ แข่งบุญวาสนาเป็นอะไรที่ไม่ถนัดว่ะ <laughs> โอเค ก็คงประมาณนี้นะครับกับ list นี้นะครับ Aggro Fairy Elf นะครับ ซึ่งก็อย่างที่เห็นว่าถ้า High Roll เนี่ย โอ้ อะไรก็หยุดไม่อยู่ครับ เอ เอฟ ก็ เอ เอฟ เหอะมาเลยนะครับ อืม แต่ว่าถ้ามือต้นเกมไม่ค่อยดีเนี่ย ก็กลายเป็นว่าแป๊กๆไปได้เลยเหมือนกันครับผม อืม หรือ หรือบางทีถ้าแบบโหมาแต่ Fairy แต่ว่า win con อื่นๆไม่มาเลยเนี่ย ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นนะ ได้เล่นแต่ Fairy ครับ Nobilis ไม่มา Shining Valkyrie ไม่มา บ้าบ้าบ้าบอๆอะไรก็ไม่มา Brilliant Fairy ไม่มา แทมลินไม่มาอะไรเงี้ย ก็แบบ เออ ก็ได้แต่พึบพับพึบพับ Fairy กันไปตลอดกาลอะไรประมาณนี้ ครับผม อืม ก็นั่นแหละครับ เป็น อ่า list นี้ก็คือเหมือนเป็น deck aggro เต็มขั้นเลยนะครับ ถ้า high roll ก็ ลุยเลยชนะแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้ แต่ว่าอ่าถ้าอยากให้มีถ้าอยากให้มี plan B สำหรับ late game ด้วยเนี่ย ก็ไปเล่น list ที่มันเป็นอ่า list ที่ใส่ Cosmos Fang ที่เขาเล่นกันในตอนนี้ก็อาจจะดีกว่าครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าคงประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเค ถ้างั้นผมไปก่อนแล้วนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ